สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเป็นวัน Boxing Day พอดีเลยนะครับ ก็คือวันแกะกล่องของขวัญ ซึ่งมันก็เลยเป็นไอเดียให้เรามาคุยกันเรื่องกล่องอีกแบบหนึ่งกล่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือกล่องแห่งการลงทุน ที่จะมากำหนดอนาคตทางการเงินของเรากัน ทีนี้คำถามมันก็มีอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องเลือกกล่องแค่ใบเดียวเลยนะคะ เพื่อเอาเงินไปใส่ไว้ให้มันโตขึ้นใน1ปี เราจะเลือกกล่องไหนกันดี นี่แหละครับคือโจทย์หลักของเราในวันนี้เลย ซึ่งผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงคิดเรื่องนี้กันอยู่ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะช่วงสิ้นปีแบบนี้ว่า เอ เงินก้อนนี้จะเอาไปไว้ที่ไหนให้มันงอกเงยดีนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่แกะกล่องกันไปทีละใบเลยนะฮะ เริ่มจากเดิมพันที่ปลอดภัย เครื่องยนต์สร้างการเติบโต ขุมทรัพย์อมตะ แล้วก็จรวดความเสี่ยงสูง และสุดท้ายเราจะไปดูกันว่าเคล็ดลับของมืออาชีพในการสร้างพอร์ตที่เจ๋งที่สุดเนี่ยเขาทำกันยังไง ไปเริ่มกันเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่กล่องใบแรกเลย กล่องที่เรียกได้ว่าเราทุกคนคุ้นเคยกันดีที่สุดแล้ว นั่นก็คือ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์นี่แหละครับ ถือเป็นจุดเริ่มต้น เป็นรากฐานของใครหลาย ๆ คนเลย ลองนึกภาพตามกันง่าย ๆ นะครับ สมมุติว่าเรามีเงินอยู่100,000เอาไปฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์เนี่ย1ปีผ่านไปด้วยดอกเบี้ยประมาณ 1%เราจะได้เงินเพิ่มมา 1,000 บาทถ้วนครับ ใช่ครับ 1,000 บาท มันปลอดภัยมากก็จริงนะ แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมานี้ ต้องบอกว่าน้อยมากจริง ๆ สไลด์นี้สรุปได้เห็นภาพเลยครับ คือมันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ด้านหนึ่งคือความปลอดภัยแบบสุดๆ มีเงินคุ้มครอง สภาพคล่องสูงมาก อยากใช้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่เราก็ต้องแลกมากับอีกด้านหนึ่งคือผลตอบแทนที่ต่ำเตี้ยเรียดิน แทบจะไม่ชนะเงินเฟ้อด้วยซ้ำไป เรียกว่าเป็นการแลกความสบายใจ กับโอกาสในการเติบโตนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นกล่องใบนี้มันก็เลยเหมาะมากๆครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะมานั่งเครียดเรื่องเงินเลย อยากนอนหลับฝันดี หรือว่ากำลังเก็บเงินก้อนแรก เป็นเงินสำรองฉุกเฉินที่แบบว่าต้องพร้อมหยิบมาใช้ได้ทันที ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็กล่องใบนี้คือคำตอบเลยครับ โอเคครับ กล่องแรกผ่านไป มาดูกล่องที่ 2 กันบ้าง กล่องใบนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าตื่นเต้นกว่าเยอะ เรากำลังจะก้าวเข้าไปในโลกของตลาดหุ้นครับ ที่ที่เราจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ ๆ ระดับโลกกันเลยทีเดียว ดูตัวเลขนี้สิครับ 12.6%นี่คือผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีของดัชนี S&P 500 ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะคะ มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราเอาเงิน100,000ไปลงทุนวันนี้อีก 10 ปีข้างหน้า เงินก้อนนั้นอาจจะกลายเป็น 320,000 กว่าบาทได้เลยนะ โห นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้น ที่เงินมันทำงานสร้างเงินให้เราไปเรื่อยๆ สไลด์นี้คือหัวใจของการลงทุนในหุ้นเลยครับ มันคือเกมของความอดทน เราต้องยอมรับความผันผวนรายวันที่มันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเลยนะคะ บางทีอาจจะลงหนักๆถึง 30%ก็มี แต่ ถ้าเราผ่านมันไปได้ รางวัลที่รออยู่คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดในระยะยาว ที่มันสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้แบบสบายๆเลย ดังนั้นกล่องใบนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีเงินเย็นๆนะครับ คือมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ แล้วก็ตั้งใจจะลงทุนยาวๆไปเลย 5 ปี 10 ปี ที่สำคัญคือต้องมีหัวใจที่แข็งแกร่งพอสมควร คือเห็นพอร์ตติดลบแล้วไม่ตกใจขายทิ้งซะก่อน ถ้าทำได้ กล่องนี้มีโอกาสสร้างความมั่งคั่งให้ได้เลยครับ มาต่อกันที่กล่องที่ 3 ครับ ใบนี้เรียกได้ว่าเป็นขุมทรัพย์อมตะของจริง เป็นสินทรัพย์ที่คนเราเชื่อมั่นกันมาเป็นร้อยเป็นพันปี แน่นอนครับ ผมกำลังพูดถึงทองคำนั่นเอง ถ้าดูผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลังไป 25 ปีเนี่ย ทองคำก็ทำได้ดีเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10.9%ต่อปี แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ ในช่วงเวลาที่โลกวุ่นวาย เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ทองคำจะกลายเป็นพระเอกเลยครับ บางปีนี่ราคาสามารถพุ่งไปได้ถึง 27%เลยนะ เพราะคนจะแห่เข้ามาซื้อเพื่อเป็นหลุมหลบภัยทางการเงินนั่นเอง เพราะฉะนั้นหัวใจของทองคำมันเลยเป็นเหมือนประกันของพอร์ตเราครับ คือมันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้จริง มีจำกัด และมันจะส่องประกายเจิดจ้าที่สุด ในวันที่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นกำลังมืดมน แต่ข้อเสียก็คือ มันไม่ได้จ่ายเงินปันผลหรือดอกเบี้ยอะไรให้เราเลยนะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาด้วยนะ กล่องใบนี้เลยเป็นเหมือนเพื่อนแท้ของคนขี้กังวลเลยครับ คือคนที่อาจจะกลัวว่าตลาดหุ้นจะพังทลายลงมา เชื่อว่าโลกเรามันไม่แน่นอน แล้วก็อยากจะมีสินทรัพย์จริง ๆ ที่จับต้องได้เก็บไว้กับตัว เพื่อความอุ่นใจ หรือจะเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานก็ได้ เอาละครับ เดินทางมาถึงกล่องใบสุดท้ายกันแล้ว และกล่องใบนี้บอกได้เลยว่าทั้งหวือหวา ทั้งร้อนแรง และเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดในยุคนี้เลย เรากำลังจะเข้าไปผจญภัยในโลกของคริปโตเคอเรนซีกันครับ เห็นตัวเลขนี้แล้วอาจจะตาโตกันเลยนะครับ 230%ต่อปี โอ้โห มันคือผลตอบแทนเฉลี่ยที่สูงแบบไม่น่าเชื่อเลย แต่ช้าก่อนครับ ต้องบอกตัวโตๆเลยว่า ไอ้ความหอมหวานนี้มันมาพร้อมกับความเสี่ยงที่มหาศาลมาก คือมันผันผวนแบบสุดขั้วเลยครับ ลองนึกภาพว่าเงินเราหายไปครึ่งหนึ่ง 50%ภายในเวลาแค่ 2 เดือนดูสิครับ นั่นแหละครับ คือโลกของคริปโต ภาพนี้มันบอกเราชัดเจนเลยครับว่าคริปโตเนี่ยมันคือการเดิมพันแบบ all or nothing จริง ๆ คือด้านหนึ่งมันมีศักยภาพที่จะให้ผลตอบแทนที่เปลี่ยนชีวิตได้เลย แต่ในอีกด้านหนึ่ง มูลค่าทั้งหมดของมันตั้งอยู่บนความเชื่อของคนล้วนๆเลยครับ มันไม่มีสินทรัพย์อะไรมาค้ำประกัน ซึ่งเนี่ยแหละที่ทำให้มันทั้งทรงพลังมากๆ และในขณะเดียวกันก็เปราะบางสุดๆ ไปเลย เพราะฉะนั้นนะครับขอย้ำอีกทีเลยว่า กล่องใบนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนจริง ๆ มันเหมาะสำหรับสายซิ่ง คนที่รับความเสี่ยงได้สูงมาก เข้าใจเทคโนโลยีเบื้องหลังเป็นอย่างดี และที่สำคัญที่สุด คือต้องเตรียมใจไว้เลยว่า เงินก้อนที่ลงไปเนี่ยอาจจะหายไปครึ่งหนึ่งหรืออาจจะหมดเลยก็ได้ โดยที่เรายังนอนหลับได้อยู่ ถ้าใจไม่ถึงพอ อย่าหาทำครับ โอเค ทีนี้เราแกะกล่องกันมาครบทั้ง 4 ใบแล้วนะครับ คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วสรุปกล่องไหนดีที่สุด กล่องไหนคือผู้ชนะ จะบอกว่าคำตอบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดกันไว้นะครับ มันมีเคล็ดลับของมืออาชีพซ่อนอยู่ ตารางนี้สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีเลยครับ ลองดูนะครับ ถ้ามองแค่ปีเดียวเนี่ย โอ้โห คาดเดายากมาก คริปโตอาจจะบวก 200 หรือลบ 20%ก็ได้ แต่พอลองขยับมามองภาพยาวๆ 10 ปี เราจะเริ่มเห็นภาพที่ชัดขึ้นครับ ว่าเครื่องยนต์สร้างการเติบโตอย่างหุ้นเนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่น่าประทับใจมาก ส่วนทองคำก็ยังแข็งแกร่ง และคริปโตก็มีศักยภาพที่จะพุ่งไปได้แบบสุดๆ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าความเสี่ยงมันก็สูงตามไปด้วย และนี่แหละครับคือความลับที่ว่า เคล็ดลับของมืออาชีพก็คือ เขาไม่เลือกกล่องแค่ใบเดียวครับ แต่เขาเอาข้อดีของแต่ละกล่องมารวมกัน สร้างเป็นทีมขึ้นมา หรือที่เราเรียกกันเท่ๆว่า การกระจายความเสี่ยง หรือ portfolio diversification นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นพอร์ตสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะฮะ เราอาจจะแบ่งเงินเป็นหุ้น 50%เป็นเครื่องยนต์หลักสร้างการเติบโต ทองคำอีก 30%เอาไว้เป็นเหมือนเบรก คอยประคองพอร์ตเวลาตลาดตก แล้วก็แบ่งเป็นลงคริปโตสัก 20%เป็นเหมือนไนตรัสที่อาจจะช่วยเร่งให้พอร์ตพุ่งไปข้างหน้าได้ เห็นไหมครับว่าแต่ละตัวมันมีหน้าที่ของมัน แล้วถ้าจะเริ่มล่ะทำยังไงดี นี่คือ 5 สเต็ปง่ายๆ ที่ลองเอาไปปรับใช้กันได้ครับ 1 เลย สร้างฐานให้แน่นก่อน มีเงินสำรองฉุกเฉินในกล่องเงินฝากให้เรียบร้อย 2. เอาเงินลงทุนส่วนใหญ่สัก 50%ไปลงในกองทุนดัชนีหุ้น อันนี้ง่ายมากครับ เหมือนเราซื้อหุ้นดีๆ หลายสิบตัวในครั้งเดียวเลย 3. แบ่งมาลงทองคำสัก 20-30%เพื่อความสบายใจ 4. ลองเจียดเงินส่วนน้อยมากๆ สัก 5-10%ที่เรายอมเสียได้หมด ไปสำรวจโลกคริปโตดู และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือใช้เวลาศึกษาข้อมูลให้ดีๆ ก่อนเอาเงินไปใส่ในกล่องไหนก็ตาม และสุดท้ายนี้ บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากวันแกะกล่องของเราในวันนี้ ก็คือสโลแกนสั้นๆ ง่ายๆ นี่แหละครับ ไม่ว่าจะลงทุนในกล่องไหน คิดก่อนเปิดเสมอนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ